ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปอย่างสงบของน้าค่อม ชวนชื่นถือเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของวงการบันเทิงไทย เนื่องจากการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 เพราะเชื้อลงปอดแล้วต้องส่งเข้า ICU และในวันที่ 22 เมษายนก็ได้ออกมาแจ้งข่าวอีกครั้งว่าน้าค่อมชวนชื่นอาการไม่สู้ดีมีอาการไตวายต้องให้ออกซิเจนทางปากและทางสุดท้ายคือต้องฟอกไตขณะที่ไอ้ลูกสาวร่ำให้วอนขอหมอเก่งๆมาช่วยพ่อด้วยวันที่ 29 เมษายนน้าค่อมอาการโคม่าอวัยวะหลายส่วนในร่างกายล้มเหลวไม่ตอบสนองยาเสี่ยงหัวใจหยุดเต้นและล่าสุดน้าค่อมก็เสียชีวิตอย่างสงบท่ามกลางความโศกเศร้าของคนบันเทิงและแฟนๆเมื่อวันที่ 30 เมษายน 2564 น้าค่อมชวนชื่นชื่อจริงนายอาคมปรีดากุลชื่อในวงการน้าค่อมชวนชื่นเกิดเมื่อวันที่ 5 มกราคม 2501 ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปัจจุบันมีอายุ 62 ปีมีผลงานชื่อดังมากมายน้าค่อมชวนชื่นเป็นอดีตสมาชิกตลกคณะชวนชื่นเส้นทางชีวิตของเขานั้นได้ยึดอาชีพตลกมานานกว่า 20 ปีถึงแม้ว่าจะไม่รู้หนังสือเลยแต่กลับเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษเรื่องการจำบทได้อย่างดีเยี่ยมทำให้ในระยะเวลากว่า 10 ปีที่ผ่านมาน้าค่อมจึงมีงานการแสดงทั้งละครและภาพยนตร์ไม่ต่ำกว่า 60 เรื่องซึ่งผลงานแสดงที่สร้างชื่อเสียงให้กับน้าค่อมก็คือภาพยนตร์เรื่องเจ็ดประจันบานในปีพ.ศ. 2545 ก่อนในเวลาต่อมาน้าค่อมจะมีผลงานออกมาอย่างมากมายจนทำให้เป็นที่รักและชื่นชมของคนไทยทั้งประเทศโดยวลีเด็ดที่ฮิตติดปากและกลายเป็นเอกลักษณ์ประจำของเจ้าตัวก็คือคำด่าสั้นว่าไอ้สัตว์นั่นเองด้านชีวิตส่วนตัวค่อมชวนชื่นแต่งงานกับนางประภาสีปรีดากุลมีบุตร3 คนได้แก่ไอ้ณภัชรินทร์ไพบูลย์รัตนกิจกฤษปรีดากุลและวิธานปรีดากุลตามลำดับ